ช่วงแฟรนไชส์ขายดี สนับสนุนโดย แฟรนไชส์ขายดี ร้านใส่นม จุดรวมพลของคนใส่ใจ เพื่อนซี้สายหวาน ร้านนมที่เป็นมากกว่าคาเฟ่ เป็นกันเองเหมือนมาบ้านเพื่อนที่รู้ใจ เราส่งมอบสินค้าที่หลากหลายกว่า สองร้อย รายการ ทางด้านคุณภาพ รสชาติและการบริการ ปัจจุบันขยายมากกว่า ห้าสิบ สาขาทั่วประเทศ ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้นเพียง สองแสนห้าหมื่น บาทสนใจอยากเปิดร้านโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สี่ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า แปด สาม สอง หก สี่ สิบ เรื่องจริงที่คุณไม่รู้ มนต์นมสด หากเอ่ยชื่อร้านมนต์นมสด เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียง กับศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ วัยรุ่น นักเรียน ทุกเพศทุกวัย ก็จะคุ้นเคยและรู้จักกับร้านมนต์นมสดกันเป็นอย่างดีค่ะแต่ถึงอย่างไรก็ยังมีเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับมนต์นมสดที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ วันนี้เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter ขอนำเสนอ สิบ เรื่องจริงที่คุณไม่รู้ เกี่ยวกับร้านมนต์นมสดค่ะ หนึ่ง มนต์นมสดก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ร้านมนต์นมสดก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ โดยคุณมนต์วณิชสรกุล ปัจจุบันร้านมนต์นมสดนั้นมีสี่สาขา อยู่ในกรุงเทพ สาม สาขา และที่เชียงใหม่อีกหนึ่งสาขา บริหารโดยลูกสี่คนของคุณมนต์ แต่ละคนจะรับผิดชอบคนละสาขา โดยในกรุงเทพจะมีร้านมนต์นมสดสาขาว่าการกรุงเทพมหานคร เป็นครัวกลางคอยส่งของให้ โดยลูกชายคนโตเปิดร้านที่เชียงใหม่ ลูกสาวคนที่สองเปิดร้านที่มาบุญคลองชั้นสอง ลูกสาวคนสุดท้องเปิดสาขาอิสรภาพ ส่วนลูกชายคนที่สามเข้ามารับช่วงต่อจากคุณมนที่ร้านเดิม ตรงศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร บริเวณเสาชิงช้าค่ะ สอง มนต์นมสดย้ายร้านมาแล้วถึงสี่ครั้ง สำหรับมนต์นมสด ร้านขายนมสดและขนมปัง ที่จุดเริ่มต้นมาจากการขายกาแฟบนรถกระบะ ย่านเสาชิงช้า ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร แก้วละสามบาท และแม้จะต้องย้ายร้านถึงสี่ครั้ง แต่สุดท้ายก็หาทางมีร้านเป็นของตัวเองได้ในที่สุดหากย้อนกลับไปก่อนจะเป็นมนต์นมสด คุณมนต์วณิชสรกุล ได้เรียนถึงแค่ชั้นป หก จากนั้นก็ไปทำงานล้างแก้วล้างจาน ในร้านกาแฟแถวศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ได้ค่าจ้างวันละสองบาท โดยเป็นลูกจ้างนานถึง สิบห้า ปี จนเจ้าของร้านเลิกกิจการ ตอนนั้นคุณวิมลเริ่มมีเงิน คิดอยากเปิดร้านแต่ทุนไม่พอ ไปเห็นคนขายก๋วยเตี๋ยวแบบรถกระบะ จึงเกิดไอเดียโดยไปดาวรถกระบะมาขายชา กาแฟ โอเลี้ยง ไข่ลวก นมร้อน ขนมปังสังขยา แถวเสาชิงช้านั่นเองค่ะ พอขายบนรถกระบะได้เพียงปีเดียวก็ต้องย้าย เพราะโดนเทศกิจไล่ที่ ไม่ให้ขายช่วงกลางวัน หากจะขายให้ขายหลังสี่ทุ่ม ซึ่งช่วงเวลานั้นลูกค้าที่ไหนจะซื้อ คุณมนเลยเลิก แล้วไปเช่าร้านเล็กๆ ริมถนนดินสอ ขายขนมปังปิ้ง ขายกาแฟแก้วละ สาม บาท แต่เสิร์ฟใส่แก้วฝรั่งเศสใบละ สามสิบห้า บาท เป็นแก้วนิรภัย ล้างแก้วแล้วไม่บิ่นบาดปากลูกค้าค่ะ สาม มนต์นมสดใช้เวลากว่า เจ็ด ปี กว่าจะทำให้ลูกค้าติด หลังจากมนต์นมสดปักหลักขายได้ ห้า ปี ตั้งแต่ช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ไปจนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เจ้าของนั้นก็ได้ขอที่คืน ทำให้ต้องหาร้านใหม่ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกล ข้างซอยตรอกศิลป์ ขายตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ไปจนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กว่าลูกค้าจะติดก็ใช้เวลานานเกือบ เจ็ด ปีเลยค่ะลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักเรียน นักศึกษา พนักงาน ขายได้ สิบ ปีก็เจอปัญหาเดิม ก็คือเจ้าของขอที่คืน คราวนี้คุณมนกัดฟันหาที่เปิดร้านเป็นของตัวเอง โดยการยืมเงินจากญาติ และกู้ธนาคารมาเซ้งตึกแถวสองคูหา ตรงข้ามศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร เป็นเงินกว่า เจ็ด ล้านบาทค่ะ สี่ มนต์นมสดบริหารร้านแบบฟาสต์ฟู้ด บริหารตัวเอง ร้านมนในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่อนข้างทันสมัยกว่าร้านอื่นๆ เป็นห้องกระจกติดแอร์ รับออเดอร์ตามโต๊ะ ลูกค้ากินก่อน จ่ายเงินทีหลัง แต่ทว่าก็เกิดปัญหา ซึ่งบางคนก็ลืมจ่าย ประกอบกับคุณมนไปประเทศออสเตรเลีย ท่านได้ไปเห็นฟาสต์ฟู้ดตามห้าง ลูกค้าต้องบริการตัวเอง จ่ายเงินเอง หาที่นั่งเอง ซึ่งคุณมนก็นำระบบนั้นมาลองใช้กับที่ร้าน โดยให้จ่ายเงินก่อน รอรับสินค้าหน้าเคาน์เตอร์ รวมถึงเปลี่ยนมาใช้แก้วกระดาษ ปรากฏว่าลูกค้าสูงวัยหายหมดเลย เนื่องจากคนกลุ่มนี้ไม่ค่อยคุ้นเคย แต่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้กลับทำให้ได้ลูกค้าเด็กและวัยรุ่นเพิ่มขึ้น ห้า มนต์นมสด เปิดร้านวันแรก ขายดีจนเตาปิ้งขนมปังพัง ทายาทธุรกิจคนที่สามของคุณมนเคยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่า ทางครอบครัวได้ทุ่มทุนตกแต่งร้านตรงข้ามศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร เปลี่ยนโฉมตึกแถวที่ดูธรรมดาให้มีความทันสมัย สะอาด หรูหรา ติดแอร์ ทำห้องกระจก ซึ่งในสมัยนั้นเรียกว่าไม่มีร้านไหนทำกันจำได้ว่าตอนนั้นเขาเรียนมัธยมศึกษาปีที่ห้า มาช่วยเปิดร้านวันแรก ภาพที่ได้เห็นก็คือ ลูกค้านับร้อยคน เบียดเสียดเข้ามาจนแน่นเต็มร้าน ซึ่งขายดีมาก จนเตาไฟฟ้าที่ใช้ปิ้งขนมปังพังเลย เป็นภาพแห่งความประทับใจที่ไม่เคยลืมเลือนค่ะ หก มนต์นมสดเมนูส่วนใหญ่ทางร้านทำเอง หลังจากเปิดร้านอย่างเป็นทางการ ร้านมนต์นมสดก็เริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก โดยแต่ละวันจะมีผู้คนทุกเพศทุกวัย แวะเวียนมารับประทาน เมนูก็เพิ่มขึ้นหลายๆอย่าง ซึ่งทางร้านนั้นทำเอง อาทิ ขนมปัง สังขยา แยมส้ม ช็อกโกแลต พุดดิ้ง คัสตาร์ดเค้ก เค้กโรล เค้กแยม เค้กส้ม เค้กนมสด นมอัดเม็ด แต่เมนู original นั่นคือขนมปังเนยน้ำตาล ขนมปังสังขยาใบเตย และนมสดรสหวานนั่นเองค่ะ ซึ่งวัตถุดิบแต่ละอย่างทำสดใหม่วันต่อวันไม่ใส่สารกันบูด ที่ร้านจะทำขนมปังเอง โดยลูกสาวคนเล็กของคุณมนไปเรียนเบเกอรี่จากประเทศญี่ปุ่น ส่วนนมวัวจะรับจากฟาร์มในทุกเช้า นมหนึ่งลิตร ใช้เวลาต้มครึ่งชั่วโมง หากผสมน้ำไม่ต้องใส่ใบเตย โดยวิธีการต้มนม ทางร้านจะนำนมใส่หม้อ แล้วนำไปวางบนน้ำเดือดอีกที ส่วนสังขยาเวลาทานเข้าปากไม่ต้องกลืน จะไหลลงคอไปเองเลยค่ะ เจ็ด มนต์นมสดไม่ขายแฟรนไชส์ มนต์นมสดทุกสาขาลูกค้าจะแน่นทุกวัน โดยเฉพาะสาขา original ตรงข้ามศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ก่อนเปิดร้านของทุกวัน ลูกค้าจะมาคอยคิว ซึ่งมีทุกเพศทุกวัย บางคนจอดรถหน้าร้านก็โดนล็อกรถ บางคนมาแล้วของหมดก็อดรับประทาน แต่อย่างไรก็ตาม มนต์นมสดไม่คิดจะขยายสาขาเพิ่ม และไม่มีการขายแฟรนไชส์ เพราะจุดมุ่งหมายของเจ้าของร้านไม่ได้อยากรวยล้นฟ้า รู้แค่ว่ามีกำไรบ้างก็พอ เพราะตราบใดถ้าบริหารจัดการร้านไม่เก่ง ทุกอย่างก็ต้องอยู่ในสายตาของเจ้าของร้าน แปด มนต์นมสดมีบริการส่ง เดลิเวอรี่ร้านมนต์นมสดสาขาตรงข้ามศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ใช้วิธีเซ้งตึกต่อสัญญาทุก สาม ปี ไม่มีพื้นที่จอดรถ โดยเป็นอาคารพาณิชย์ สาม คูหาริมถนน รองรับได้ หนึ่งร้อย ที่นั่ง เปิดตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกา ไปจนถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา นมใส่แก้วมีเพียงขนาดเดียวนั่นคือ สิบหก ออนซ์ค่ะ โดยราคาเริ่มต้นแก้วละ สามสิบห้า บาท นอกจากนั้นยังมีบริการส่ง Delivery Grab Food Line Man Get Food Panda แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ยังมาทานที่ร้านเหมือนเดิมค่ะ เก้า มนต์นมสดแต่ก่อนใช้ชื่อมนคาเฟ่ที่มาของชื่อมนต์นมสดต้องย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีลูกค้าคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกค้าประจำออกความเห็นว่าทำไมไม่ตั้งชื่อร้าน เพราะคุณมนนั้นย้ายร้านบ่อยมาก ลูกค้าจะได้จำได้และตามไปกินที่ร้านถูก คุณมนก็พูดว่าก็ดีเหมือนกัน เพราะเราย้ายร้านบ่อยจริงๆ จนได้ตั้งชื่อว่ามนคาเฟ่ และต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม บริษัททำถุงพลาสติกจึงได้ช่วยออกแบบโลโก้ จนมาถึงปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็ได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้ง กลายเป็นมนต์นมสด และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จึงได้เปลี่ยนโลโก้ กลายเป็นโลโก้ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันค่ะ สิบ มนต์นมสดทุกสาขาเปิดบริการทุกวัน มนต์นมสดปัจจุบันนั้นมี สี่ สาขา บริหารโดยทายาทของคุณมนค่ะ โดยสาขาหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร เปิดบริการทุกวัน ตั้งแต่ สิบสี่ นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา โทร ศูนย์สอง สองสองสี่ หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด และ ศูนย์ส ง สอง สอง สี่ หนึ่ง เก้า แปด เก้า สาขาอิสรภาพเปิดบริการทุกวัน ยกเว้นปิดทุกวันอังคาร โดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หก ศูนย์ สาขามาบุญครองชั้นสอง เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ แปด สี่ แปด เก้า แปด และสาขาสุดท้ายคือสาขาที่เชียงใหม่ เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกา โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ทั้งหมดเป็น สิบ เรื่องจริงที่หลายๆคนนั้นอาจยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับมนต์นมสด ที่ปัจจุบันกลายเป็นร้านนมขนมปังที่มีชื่อเสียง ได้รับความนิยมจากลูกค้าทุกเพศทุกวัย ซึ่งแม้ว่าปัจจุบันจะมีบริการ Delivery แต่ลูกค้าก็ยังนิยมไปนั่งทานในร้านอย่างต่อเนื่องเช่นเดิมค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ